นั่นยิวบอกว่าสิ่งแรกเราต้องทำลายระบอบกษัตริย์ที่ไหนที่มีกษัตริย์ต้องทำลายก่อน มีไหมกษัตริย์ที่ขายประเทศตัวเองแต่ถ้าไม่มีกษัตริย์เป็นนักการเมืองเมื่อไหร่ขายชาติมีไหม มี
ฐานะหัวหน้าพรรคก้าวไกล ติดสติ๊กเกอร์ตรงคำว่ายกเลิก
เอาม.112 ออกจากโหมดความมั่นคงเอาม.112 ออกจากโหมดความมั่นคงต่อไปนี้คนปัตตานีคนยะลาคนนราธิวาสเลือกนายกจังหวัดภาษีที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นนี้ใช้ที่นี่ไม่จำเป็นที่ต้องให้กรุงเทพมหานคร
พระมหากษัตริย์ที่ดีเนี่ยนะครับหาใช่พระมหากษัตริย์ที่มีจริยวัตรดีงาม หาใช่พระมหากษัตริย์ที่ฉลาดปราดเปรื่องหาใช่พระมหากษัตริย์ที่เป็นนักรบ หาใช่พระมหากษัตริย์ที่มีจิตใจเมตตาแต่พระมหากษัตริย์ที่ดีในระบอบประชาธิปไตยต้องเป็นกษัตริย์ที่เคารพและปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ
ผมสะอิดสะเอียนกับคำว่าต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่ผู้นำประเทศชอบพูดมาหลายปีที่ผ่านมามาก
จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อให้สถาบันพระมหากษัตริย์กับหลักการประชาธิปไตยไปด้วยกันได้ดังๆให้ถึงผู้มีอำนาจได้ยินว่าเห็นหัวกูบ้างว่าเราจะไม่ยอมเป็นไทย
ใครอยากยกเลิก112มากองกันตรงนี้ค่ะวันที่31ตุลาคมที่ผ่านมาไปม็อบกันหรือเปล่าคะการเปิดแคมเปญรณรงค์ล่ารายชื่อประชาชนยกเลิก112
ประเทศนี้มีชาติอยู่วันนี้เพราะว่าไพ่ที่ลงตายเพื่อปกป้องประเทศประเทศนี้มีชาติอยู่วันนี้เพราะว่าไพ่ที่ลงตายเพื่อปกป้องประเทศ
จะได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลง และเราก็จะได้เฉลิมฉลองวันที่ 24 มิถุนาในฐานะวันชาติด้วยกันครับ
ผู้ที่เป็นกษัตริย์ปกครองนั้นเขาย่อมหวงแหนรักประเทศของเขา มีไหมกษัตริย์ที่ขายประเทศตัวเองแต่ถ้าไม่มีกษัตริย์เป็นนักการเมืองเมื่อไหร่ขายชาติมีไหมมี แต่กษัตริย์ขายชาติไม่มีครับถ้าทำลายแล้วมีปัญหาเนี่ย ก็ให้ใช้มนุษย์ใช้คนเลย โดยอ้างเสรีภาพโดยใช้ประชาชน